มาก็มีแต่ความทุกข์บ่มีความสุขสนุกสนานพอปานใดดอก อยู่บ้านมันได้ม่วนได้ยิน เปิดบ้านสิบเก้าชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ <coughs> เจ็บคอเป็นไข้เดะนี่พี่น้อง <coughs> เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ อีกตั้งห้าชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันสามทุ่มพู้นแล้ว มันค่อยสิครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เกินไปไหม ปิดบ้านเปิดบ้านใหม่นะคะ บ้านหลักไปหาเพื่อนตั่วบัดนี้ สิบสี่นาทีนะตอนนี้ Chanisara channel ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆค่ะ แวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel อยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ทั้งไทยและต่างประเทศเนาะ มาส่งกำลังใจให้ subscribe กดไลค์กดใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกข้อความ ขอบคุณทุกการมีปฏิสัมพันธ์ เปิดบ้านตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานตอนค่ำค่ะ ก็จะปิดบ้านวันพฤหัสที่ห้ามิถุนายน เปิดบ้านตั้งแต่วันที่ วันที่สี่มิถุนายน หกแปด จะปิดบ้านวันที่ห้ามิถุนายน หกแปดด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้ ขอบคุณที่มาจอดทักทาย ขอบคุณที่มาจอดอยู่ด้วยกัน ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆเด้อ ยินดีรับทุกกำลังใจ ยินดีรับทุก subscribe ยินดีรับทุกสติ๊กเกอร์ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามาเติมกำลังใจให้กับชนิสรานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ชนิสราก็เปิดบ้านอยู่เมืองอันทาเลีย ตุรกีเด้อค่ะ ยังเปิดบ้านอยู่ต่างแดนอยู่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยขอบคุณที่มาถามข่าวคราว มาให้เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ตลอดเนาะ Chanisara ก็เปิดบ้านเงียบซะส่วนมากเนาะค่ะ ขออภัยในความบ่สะดวกเด้อเจ้าของบ้านบ่ค่อยได้อยู่ต้อนรับปานใด เอฟ ซี ก็บ่สะดวกมาต้อนรับเพื่อนคือกันเด้อค่ะ บ่ถือสากันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยัง เว็นอยู่เนาะก็ยัง บ่ทันได้ค่ำ สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ ตอนนี้เนาะ ก็ยังเป็นเวลาช่วงเย็นอยู่นะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเติมกำลังใจให้ Chanisara ก็ได้เวลาสมควรจะปิดบ้านแล้วเนาะ ก็จะ ไปท่องเที่ยว โลกโซเชียลตั่วบัดนี้ บ้านหลักก็จะพัก ออกอากาศ ถ่ายทอดสดเนาะ บ้านหลักก็จะไปเล่นไปเลาะ ไปล้อไปล่องเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สุผู้สุคน Chanisara ก็เลื่อนเห็น ชื่อโปรไฟล์ของเพื่อนๆอยู่ แต่ว่า บางทีก็บ่ได้มาทักทายเนาะค่ะ บางทีบ่ได้ มีความสะดวกจะมาทักทายตอบกลับกับเพื่อนๆเด้อ ขออภัยไว้เด้อค่ะ บ่ถือภาษากันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ Thank you so much ค่ะ My friend มิตรภาพ friendship ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกเมื่อเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กันที่มีให้กับ Chanisara ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจากใจจ้า แล้วเราค่อยเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเปิดบ้านรอบใหม่เราจะเจอกันอีกเด้อค่ะ สุขีสบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ See you soon ค่ะ เราค่อยพบกันใหม่